ศรีธนญชัยเจ้าปัญญาตอนจะยกไปได้ยังไงล่ะครับ
เฮ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจวนจะเสร็จอยู่แล้วตกแต่งอีกหน่อยนึงก็จะเรียบร้อยฮ่า อืมเอาละเสร็จเรียบร้อย โอ้โหดูสิงามจริงๆ เฮ้ยโอ้โหช่างงดงามอะไรเช่นนี้นี่แหละผลงานศิลปะสร้างสรรค์แห่งยุคด้วยจิตวิญญาณศิลปินชั้นเลิศงดงามสุดจะหาที่ใดเปรียบมิได้โอ้ยปลื้มเหลือเกินเป็นปลื้ม นมัสการพระคุณเจ้าขอรับ
เจริญพรโยมไปไงมาไงล่ะท่าน
กระผมมานิมนต์ท่านไปรับพระพุทธรูปแกะสลักขอรับพระคุณเจ้า
อ้าวแล้วทำไมไม่เอามาเลยล่ะฮะ
ศิลปะอันวิจิตรการตาหรูเลิศอลังการแบบนี้กระผมไม่สามารถนำมาถวายเพียงลำพังได้หรอกขอรับพระคุณเจ้า
อ่าเห็นแก่จิตศรัทธาอันแรงกล้าอาตมาจะไปรับเอง
เชิญขอรับ
พวกเราก็อยากเห็นขอไปด้วยคนนะ
พวกเราก็อยากเห็นขอไปด้วยครับ
ไปด้วยนะ
ให้ปลื้มเหลือเกินเป็นปลื้ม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 
โอ้ยใหญ่โตเหลือเกิน
เป็นยังไงขอรับ ใหญ่โตไหมครับ
สวยด้วยทองทั้งองค์เลย
สวยน่าดูเลยนะเนี่ยนะ ว้าว
โอ้โห ไงมันใหญ่โตได้ขนาดเนี้ยนะฮะ
กระผมเป็นศิลปินใหญ่ถนัดสร้างแต่ของใหญ่ๆจะได้สมศักดิ์ศรีเอาละ เชิญหลวงพ่อรับไปเลยขอรับ
อ้าวพวกเราอ๋อขอแรงกันหน่อย ฮะ อึบ อ้าวออกแรงกันอีกนิดอ้าวออกแรงกันอีกหน่อย
เอาพวกเราช่วยกัน
โอ้ย โอ้ย
เยื่อนไหมเยื่อนไหม
ไม่เยอะเลยโอ้ยมันหนักอย่างนี้ฮะ
หนักจริงๆ
อืม
เฮ้ยปล่อยอะไรมาอีกแล้ว
ไอ้โอ้ย
ไม่ไหว
ไม่เยอะเลย จริงโอ้ย
เอาถึงเอาขาดแล้ว
ไอ้โอ้ย โอ้ยโอ้ยหมุนตกเลยโอ้ย
ถ้าจะไม่ไหวเอาไงดีวะสีฮะ
งั้นขอสีคิดดูก่อนนะครับ
อืม
คิดออกแล้วครับ หาไม้ท่อนกลมๆกับไม้กระดานแผ่นใหญ่ๆมาหน่อยนะครับ เอาไม้ท่อนกลมๆสอดไว้ใต้ไม้กระดาน มันจะแทนที่เหมือนล้อ ทีนี้เราจะลากไปไหนมาไหนก็ง่ายๆนะครับ
นี่ล่ะค่ะความฉลาดของคนโบราณเขาเรียกว่าตะเข้วิธีการเนี้ยสมัยก่อนเขามีเอาไว้ใช้ย้ายของหนักๆทุ่นแรงไปได้เยอะเชียวล่ะค่ะเห็นไหมล่ะคะคุณผู้ชม <laughs>
นี่เพราะพลังศรัทธาอันแรงกล้าของผมแท้ๆสวรรค์จึงส่งพ่อสีมาช่วย
อะไรก็แก้ได้ถ้ามีศรีธนญชัยสักอย่าง <laughs> มันของแน่อยู่แล้ว
แบบนี้ก็ต้องฉลองกันหน่อยแล้วพวกเรา
หลวงพ่อครับผมมานิมนต์อีกแล้วคราวนี้มีจิตรกรรมฝาผนังมาถวายสวยและอลังการกว่าเดิมอีกนะครับหลวงพ่อ
อีกแล้วล่ะ